สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์หนึ่งทุกคนครับมาดูตัวอย่างที่ สองจุดสี่ นะครับ เขาบอกว่าอนุภาคหนึ่งเคลื่อนที่ไปตามแกน x นะครับโดยตำแหน่ง ของอนุภาคเนี่ยเป็นไปตามสมการ x เท่ากับ สอง ที กำลังสามบวก ห้า ที ยกกำลังสองบวกห้า เมตรนะครับจงหาตำแหน่งความเร็วและก็ความเร่งเมื่อเวลา t เท่ากับสองวินาทีอันนี้คือโจทย์นะครับ โอเคเขาให้หาอะไรครับหาตำแหน่ง ความเร็วแล้วก็ความเร่ง หาตำแหน่งเมื่อ t เท่ากับสองเอากอไก่ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะกำหนดตรงนี้เป็นกอไก่ ดีไหม จงหาตำแหน่งเนี่ยกอไก่นะครับ หาความเร็วนี่เป็นขอไข่แล้วกันความเร่งนี่เป็นคอควายมาดูทีละตัวนะครับ อ่ะกอไก่ก่อนนะครับ หาตำแหน่ง เมื่อ t เท่ากับสอง นะครับ จาก x เท่ากับ ห้า ที ยกกำลังสามบวก ห้า ที กำลังสองบวกห้า ก็แทนค่าลงไปนะครับก็เป็น ห้า t เท่ากับสองก็เป็นสองยกกำลังสามใช่ไหมครับ ห้า โอ้อันนี้จัน เลขสองเลขสองเลขสองไม่ใช่เลขห้า อันนี้เลขสองเลขสองเติมสองนะครับ ห้าคูณสองยกกำลังสองนะครับบวกห้าอันนี้ก็จะเป็นคิดในใจนะครับ สอง สองเป็นสี่ สอง สี่ สองเป็นแปด แปด สอง สิบหก สอง สองเป็นสี่ สี่ ห้า ยี่สิบนะครับบวกห้า อาจารย์คิดได้เป็นสามสิบเป็นสี่สิบเอ็ด เมตรนั่นเองนะครับ ทำไมเพราะว่าเขาให้หน่วยมาเป็นเมตรเห็นไหมครับ เมตรตอบครับสี่สิบเอ็ดเมตรวินาทีที่สอง นะครับ ต่อไปขอไข่เขาบอกว่าจงหาความเร็วอันนี้เราต้องมีความรู้ความรู้อะไรเอ่ยถ้าเขาให้การกระจัด x มาใช่ไหม จงหาความเร็วเพราะฉะนั้นจากอะไรครับความเร็ว v ก็คือ dx by dt จริงๆแล้วคือ dr by dt นี่เป็นหนึ่งเป็นการเคลื่อนที่หนึ่งมิติไงเป็น x ใช่ไหมครับเราก็ต้องอนุพันธ์ ใครดิฟไม่เป็นก็จอดใช่ไหม เพราะว่าเราต้องดิฟอะไรครับเราต้องดิฟ x x ก็คือก้อนเนี้ย สอง ที ยกกำลังสาม บวก ห้า ที ยกกำลังสอง บวกห้า เนี่ยนะครับ เวลาดิฟเนี่ยถ้าดิฟไม่เป็นก็จอดอย่างที่อาจารย์บอกแต่ว่าสำหรับคนที่จำไม่ได้จริงๆอาจารย์จะทบทวนสูตรให้นะครับ สูตรที่ต้องจำก็คือ dx สมมุติ dx นะครับ <coughs> dx ยกกำลัง n by dx อันนี้กรณีทั่วไปนะไม่เกี่ยวกับ x ตัวนี้นะ dx by กำลัง n by dx ไอตัวเนี้ยต้องจำเลย x จะเท่ากับ n x ยกกำลัง n ลบหนึ่งโอเคไหมครับ n x ยกกำลัง n ลบหนึ่งอันนี้ต้องจำต้องจำยกตัวอย่างถ้า x อาจารย์เป็น t นะตัวอย่างนะ ถ้าเป็น d อ่ะยังยังไม่ต้องเปลี่ยนเป็น t ก็ได้ x ยกกำลังอ่าสามอ่ะสมมตินะครับ by dx อ่ะตัวนี้อาจารย์ก็จะได้อะไร n คือสามเพราะฉะนั้นก็เป็นสาม x ยกกำลังสามลบหนึ่งก็คือ สาม x ยกกำลังสองนั่นเองพอได้ไหมครับอ่ะตัวอย่างที่สองนะครับสมมติว่าอาจารย์ d d t ยกกำลังสามอ่ะ by dt อาจารย์เปลี่ยนตัว x เป็นตัว t เปลี่ยนตัวไหนก็ได้ถูกไหมอ่าอันนี้ n ก็คือสามมันก็เป็นสาม t ยกกำลังสามลบหนึ่งใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น สาม t ยกกำลังสองนั่นเองนะครับอ่าโอเคแล้วคุณสมบัติของการกระจายก็มีใน differential เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็ diff ตัวนี้แล้วก็ไปบวก diff ตัวนี้แล้วก็ไปบวก diff ตัวนี้กระจายเข้าไปนั่นเองเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เขียนออกมาเป็นได้เป็น diff ของอาจารย์นี่นะครับก็เป็น d by dt ของ สอง t กำลังสามบวก d by dt ของ ห้า t กำลังสองบวก d by dt ของ ห้า โอเคไหมครับตอนทำไม่ต้องละเอียดขนาดนี้ก็ได้นะครับอาจารย์ทำสำหรับคนที่ไม่รู้จำไม่ได้จริงๆว่าตอนเราเรียนมัธยมไปเราทำยังไงนะครับโอเคอันนี้ก็จะกลายเป็นสองดึงออกมาข้างนอกเลยสองเป็นค่าคงตัวนะครับไม่เกี่ยวเลยมันมีคุณสมบัติการกระจายแล้วก็การสลับที่ของการคูณได้นะครับในอนุพันธ์ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสอง dt ยกกำลังสาม by dt เห็นไหมครับเหมือนตัวนี้แล้วไหมครับบวกห้า dt กำลังสองอันนี้ dt กำลังสาม dt กำลังสอง by dt นะครับบวก d ห้าอาจารย์ดึงห้าออกมาแล้วนะครับ d by dt ห้าดึงออกมาเหลือหนึ่ง หนึ่งคือ t กำลังศูนย์โอเคไหมครับอันนี้ต้องรู้เนี่ยไม่รู้ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยนะครับว่าห้าเนี่ยว่าหนึ่งเนี่ยคือ t กำลังศูนย์นะครับโอเคอันนี้อาจารย์ทำตัวนี้ให้ดูแล้วใช่ไหมเนี่ย t กำลังสามใช่ไหมครับก็กลายเป็น สาม t กำลังสองก็เป็นสองคูณ สาม t กำลังสองก้อนนี้ก็เป็นห้าคิดในใจพรวดเลย t กำลังสองก็คือ t กำลังสองก็เป็น สอง t กำลังหนึ่งถูกไหมครับ สอง t นะกำลังหนึ่งก็คือ t นั่นเองนะครับบวกห้า ศูนย์ใช่ไหมศูนย์คูณ t กำลังลบหนึ่งไม่เป็นไรศูนย์คูณอะไรก็เป็นศูนย์ถูกไหมครับ diff ค่าคงตัวเป็นศูนย์นั่นเองถ้าเรารู้ตัวนี้ diff ค่าคงตัวเป็นศูนย์เราก็จะตอบพรวดเดียวแต่อาจารย์กระจายให้ดูเฉยอันนี้ก็เป็น หก t กำลังสองบวก สิบ t โอเคอันนี้ก็คือความเร็วแต่คราวนี้เขาต้องการความเร็วที่ t เท่ากับสองเราก็แทนค่าเข้าไปหก สองยกกำลังสองบวกสิบคูณสองโอเคไหมครับเราก็จะได้หก สอง สองเป็นสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่บวกยี่สิบเท่ากับสี่สิบสี่เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือคำตอบ ต่อไปหาความเร่งทำไงครับ เขาคอควายของอาจารย์เนาะ เขาหาความเร่ง A ความเร่ง A เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ A ก็เป็น dv by dt จำได้ไหมครับ มันก็แทน d เข้าไป ไอ้ dt มาจากไหนก็ข้อที่แล้วไงที่เราได้เห็นไหมนี่ หก t กำลังสอง บวก สิบ t เป็นหยุดคลิปไว้แล้วลองทำดูครับ ถ้าใครทำคล่องแล้วจะคิดในใจเหมือนอาจารย์ได้พรวดเลย ทำไงครับ ปังปุ๊บ หก สอง สิบสอง t เพราะ t สองลบหนึ่งเป็น t บวก สิบ นะครับ บวก สิบ วัน a ของ t เท่ากับ สอง ก็จะเป็นเท่าไหร่ สิบสอง คูณ สอง บวก สิบ เอาละ สิบสอง สอง เป็น ยี่สิบสี่ บวก สิบ เป็นเท่าไหร่ สามสิบสี่ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อันนี้ก็คือคำตอบ โอเคไหมครับ ก็ จบคลิปเท่านี้นะครับ สรุปแล้วพวกเราต้องดิฟเป็น นะครับ แล้วก็ พอเรียนเรื่อง เรียนเรื่อง อะไรนะ การเคลื่อนที่แบบ projectile อาจารย์จะพา integrate นะครับ อันนี้การเคลื่อนที่แบบหนึ่งมิตินี้เอา diff เป็น นะครับ สวัสดีครับ